ตอนนี้เราก็อยู่ในแมป เดินโชว์นะคะ
อ่าเป็นแฟชั่นโชว์นะครับ
นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็แข่งไปแล้วนะคะ ยกหนึ่ง ได้ที่หนึ่งค่ะ ไม่น่าเชื่อเลย
อ่ามันก็จะแข่งเป็นรอบๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะมีการ
นี่
แล้วก็จะมีการให้คะแนน
ใช่ นี่เราได้ที่หนึ่ง
ว่าใครแบบแต่งสวยแต่งอะไรอย่างงี้ใครได้คะแนนเยอะก็จะได้ที่หนึ่งไป
ใช่ อันนี้
อ่ะเขาก็จะมี
ฮะลูกธรรมดา ลูกธรรมดา
อ่าธีมรอบนี้จะเป็นสำหรับแบบคนธรรมดา
ธรรมดา ธรรมดาน่ะ ไม่อยากแบบ
อ่า เขาจะมีธีมมาให้ใช่ไหมพี่ดีแต่ละรอบแต่ละรอบรอบนี้จะเป็นธีมคนธรรมดา
ธรรมดามาก ใช่ ธรรมดาคือยังไงอะ
ธรรมดาก็แบบว่าไม่แฟนซีไม่อะไรเงี้ยแต่งให้เนี้ยบอันนี้อันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิงค่ะ
อ๋อเราต้องเลือกผู้หญิงเหรอ
มาแล้วก็มาเลือกทรงผมของเรานะคะ คนธรรมดาธรรมดาเขาจะปล่อยผมกันไหม
คนธรรมดาก็เอาแต่ชิคชิคน่ารักอ่ะปล่อยผมชิคชิคน่ารัก
นี่นะคะนี่ก็ผมตะมูตะมิไม่ <laughs> มนู คนผมสีอะไรดี
แต่งธรรมดาเหรอ
สีน้ำตาลดีกว่า
อ่าน้ำตาเรียบๆไปโอเค แต่ถ้าธรรมดามากเราจะได้คะแนนเหรอพี่ดีมันต้องเอาน่ารักด้วยนะ
รู้อยู่ หนูก็จะไปหารองเท้า
รองเท้าอ่ะรองเท้าแบบธรรมดา
รองเท้าอันนี้รองเท้าต้อง ไม่ธรรมดานิดนึง
ไหนรองเท้าสีอะไรรองเท้าบูทครับสูงถึงเข่าครับ
ไม่ใช่บูทมันเป็นรองเท้าสวยนะเนี่ย
รองเท้าสวย
เอาสีอะไร
อ๋อถ้าคนธรรมดาใส่รองเท้าถึงเข่า ไป
ให้มันสวยๆด้วยไงป๊าป๊าบอก
เหลือเวลาอีกประมาณสามนาทีพี่ดี ปึ๊บเลือกเสื้อผ้า
อุ้ย
เลือกเสื้อผ้า
อันนี้ไหม
กางเกงขาสั้นเกงขาสั้นดีกว่าน่ารักชิคชิค
ไปใส่ชุดครับ
พี่ดี มันจะนี้แล้วนะเนี่ยมันจะหมดเวลาแล้วพี่ดีไหน
ก็หนูหาอยู่นี่
กางเกงพี่ดีทำไมมันเป็นแบบไหนบ้างไหนกางเกงยีนเราไปไหนอะพี่ดี
เอากางเกงนี้ดีกว่า
มันต้องต้องไปเปลี่ยนชุดนี้แน่เลยมันเป็นชุด โอ้โหพี่ดี
อืม
ตกรอบแน่เลยชุดนี้
ตกรอบเหรอ
<laughs> ได้เหรอแปลว่ามัน
รู้อันนี้ดี
อะไรอะมันทึมๆมาก
เอานี่เอายีนไหม
ชุดสีดำไม่ดีอ่ะ ไหน อ่ามีแจ็คเก็ตยีนได้ไหมเอ้ยได้ได้ขึ้นมาหน่อยชิคชิค แว่นตาไหมแว่นตาพวกเครื่องประดับดีไหม
โอเคโอเค โอเค สวยนี่อันไหนวะ
ใช่
อุ้ย
ฝั่งนี้แหละต้องฝั่งแต่งขีดขีดตานี่แหละนี่เพราะว่าเราแต่งหน้าจืดแล้วใช่ไหมพี่ดี
อันนี้
เราแต่งตัวจืดแล้วหน้าเราต้องจัดจัดหน่อย
อันนี้จะจัดแล้ว
ไม่จะเอาตัวนี้มานี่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 
ป้าใจเย็นอย่าไปโกรธใครมา
<laughs>
ป้าเหมือนไปโกรธใครมาเลยเมื่อกี้ อุ้ยสิบหกแล้วมั้งป้าป้า
นั่นน่ะสิพี่ดีไม่มีอะไรอีกเหรอ
เอาหมวกหมวก
หมวกหมวกเออหมวกหมวกใช่ใช่ใช่ พอน่ารักน่ารักหน่อย
อันนี้ไหมเอาหมวกชมพู
อ่าได้ได้ได้
เอาเสร็จแล้ว
อ่าหมดเวลาพอดีโอ้โหเกือบไม่ทันแต่ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับยินดีต้อนรับสู่รันเวย์ที่นี่คือ Art Gallery Paris
คนแรก
ประเทศฝรั่งเศสนะครับ
คนแรกอีกแล้ว
คนแรกนะครับน้องหนูดีจ้าเอาขอท่าหน่อยขอท่าหน่อย
คือหนู
ฟืบอือหือโอ้โห
มันยังดูอยู่นี่
โอ้ท่าเยอะท่าเยอะ
ว้าวอ๋อน้องนาย
อ่ะต่อไปน้องนายนะครับใช่ไหม
เอาเต็มไปเลย
ใช่ ดูการแต่งตัวโอ้ท่าโพสน้องนายไหนขอท่าเมื่อกี้ใหม่หน่อย
ไม่เยอะ
ไว้
เฟิร์บโอ้โห
ใน ดูดีดู
โอ้ท่านี้ท่านี้ชอบท่านี้ ชอบท่านี้ชอบท่านี้
ไม่มาสวย
เอ้ามันเป็นชุดธรรมดาไงพี่ดี
เอาจูงหมาด้วย
เอ้ยเขาได้นะเขามีพอปั๊บอะ
ไม่ได้
ให้สามเนาะให้สี่ดีกว่าชอบอ่ะ
เมื่อกี้
ดีไหมเขามีหมาด้วยนะ
ไอ้สี่ก็ได
ให้สี่เนาะให้สี่เนาะ
้ แต่ว่าเขาแต่งแค่สาม
พี่นายให้เท่าไหร่เมื่อกี้
ให้สามดีกว่าให้สาม
บอกได้บอกได้
ให้สาม
ให้ดูดีเหรอ
ไม่ให้ให้คนเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห
โอ้ นี่มันไม่ธรรมดานะเนี่ยมันตาแดง
ทำไมต้องใส่แมส
นั่นน่ะสิดูตาด้วยยังกระดาษพิฆาตอสูร โอ้ย
ไม่เอาอ่ะ
ให้เท่าไหร่
ให้สอง
ให้สองแล้วกันเนาะ อือหือ
ทำไมพี่
พี่นายให้เท่าไหร่ครับคนนี้
โอสาม
ให้หนึ่ง
ให้หนึ่งเหรอโอเค
ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยคนนี้โอเคแต่งชุดธรรมดา
นี่ไงหน้าที่แบบบ้าบอกให้หนู
อุ้ยน่ารักโอเคแต่ว่าปากเขาใหญ่ไปหน่อย
ให้สองค่ะเอาเท่าไหร่ เอาสี่ไปเลยให้สองเลยครับพี่ดี
<laughs> เอาสี่ได้เออแบบว่าน้องนายให้เท่าไหร่ครับ
สอง
ให้สองเหรอน้องนายอาจจะไม่ชอบปากแบบนี้
เอาสี่ ใช่หนูก็ไม่ชอบมันแบบ มันแบบบุ้ม ย
ใครได้ที่หนึ่ง
นึกว่าปวดอ่ะ ต้องมาหนูได้ที่สาม
โอ้ น้องนายได้ที่หนึ่ง
หนูได้ที่สามคนนี้
ไม่ดูดี
คนปากใหญ่ได้ที่สอง
หนูได้คนที่สามอ่ะทำไมหนูได้สาม มาแล้วบ๊า
อ่ะ รอบต่อไปจ้า
นายแต่งตัวสวยนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ครูแต่งเป็นครู
แต่งเป็นครู ต้องมีแว่นน้องนายอันดับหนึ่ง
ไอ้เกีย มีแรงก็ไม่สน
ทำไมเราตัวใหญ่จังเลยพี่ดี
มันพรุ่งนี
น้องนายไปแต่งตัวเร็ว
เราไป้เอาตัวเล็กๆได้ไหมอ่ะ
มันยากจังทำไม่ไหว หนูแม่ อันนี้มันเพลงแม่
ชัดแล้ว
อ่าโอเค อ่าพร้อมแล้วพร้อมเพียว
นี่คือคุณจะทำ
คุณครูจะต้องทรงผมแบบไหนครูจะต้องมัดผมขึ้นไหมพี่ดี
ครูจะปล่อยผมไม่ใช่หรอ
อ่าแล้วแต่พี่ดีนะ
ดีไม่รู้
ทำ dreadlock ไหมครูทำผม dreadlock ไหม
อันนี้ ครูทำอันนี้
ไม่ครูก็ต้องผมผมเป็นครูอ่ะ
ผมครูต้องมีมัดนิดนึงพี่ดี
มัดใช่เขาต้องมัด
ต้องมีมัดนิดนึงนี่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 
เขามัดมัดควบมีไหม
ดีไหมดีไหมดีชอบไหม
อันนี้หรือเปล่า
เอาอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้น่าจะชอบ
จริงเหรอ
ใช่
เธอจะมาแย่งนี่ทางฉันทำไม
โอ้ยทำสีผมใช่ไหมอันนี้
คู่ผมสี
อันนี้ทำไมไม่ทำพวกผมสีนี้สวยดีอย่างเงี้ย
โลบักค่ะ
อ๋อข้างล่างจะเป็นโลบาร์
ครูผมสีม่วง
ครูผมสีอะไรผม
ครูโรงเรียนผมผมสีม่วง
ผมสีดำ
อันนี้ไม่ได้เหรอนี่นี่ที่เป็นอย่างนี้นี่อันนี้ไม่ได้เหรอ
แต่สีน้ำตาลไหมสีน้ำตาลไหมนี่นี่
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมครูใส่หมวกอ่ะ
น้ำตาล
เอาหมวกออกสิพี่ดี
ไฟอ่ะ
เอาหมวกออกยังไงอะคำถาม
นั่นไปนั่งไหนเมื่อกี้ มันอยู่มันต้องเป็นตรงที่ป๊าป๊ากดหรือเปล่าเมื่อกี้
คุณครูคะ ครูใจเย็น
ไหนไปนั่ง อันนี้ครูหรือนักมวยปั้ม
มันน่าจะไม่เกี่ยวแล้วจะเอาออกยังไง
เอ๊ะ
ครู
อะไรติดหัวเราอ่ะพี่ดี
ครูครับครูติดหัวครับ
ไม่ใช่ครูติดหัวครับหมวก
ไม่เป็นไร
อ๋อเป็นหมวก
ครูใส่หมวกไม่เป็นไรครู
อ่าโอเคป่ะครูใส่หมวกไม่เป็นไร
ว่าแต่ว่าคลิปนี้ครูจะด่าหนูไหม
เป็นครูมีเสื้อคลุมได้ไหม อ่า
ได้
เอ๊ะมีได้ไหมได้ไหม
อยู่มั้งนะ
อันนี้เมื่อกี้มีกางเกงขายาวอ่ะ
อืม
ตึม
ได้ไหมเนี่ย
ได้ไหม มันต้องสีสันนิดนึงนะพี่ดีสีเหลืองไหมสีเหลืองไหมสีเหลืองไหม
เอานี้แหละ
นี่หรอ
แต่หนูว่าไปเลือกหน้าดีกว่า เอาหน้าคุณอย่างนี้ เฮ้ยเอาหน้านี้
ไม่จะวิ่งไปเอาอะไรคะ
ไปเอาเนี่ยแต่ว่า นี่มาป้าหน้าหนู
อ่ามาแล้วครับ
ดี
หน้าหนู
มาแล้วครับพี่ดีครับ
ให้ดีห้าให้ดีห้า
หน้าหนู
อันนี้ครูนะครับไม่ใช่นกเขาแมว
มาแล้วครูหนูจะด่าหนู ให้นี่เนี่ย
ผมชอบครูคนนี้ชอบ fur นะดูแล้วเขาใส่ fur ทุกชุดเลย
เออ
ไปจูงหมาก็ใส่ fur
เออ เฮ้ยคนนี้เขาหน้าตามาแล้วเฮ้ยบอกว่าคนนี้เหมือนครู
คนนี้เหมือนครูเอออุ้ยตาเข้มเหมือนครู
เหมือนเราเลยเหมือนเราเลย
ให้ห้าเลยเหรอ ให้สี่ให้สี่ให้สี่ได้ไหม
ลองเล่นกับพี่ดิ
เพราะว่าเขาเปิดไหล่เกินไปแปลว่าครูไม่ควรเปิดไหล่นะ
ใช่ ครูจะไปจับเจยนะ
ให้หนึ่งให้หนึ่ง
เอาให้สอง อุ้ยคนนี้
ครูคะ
เฮ้ยคนนี้เป็นครูได้นะนี่ทรงผมได้มาว่า แต่ว่าเอาหมามาไม่ได้นะคุณครูเอาหมามาไม่ได้นะครับ
ให้สี เลขสาม
ให้สามให้สามมา คนนี้เป็นครูได้ไหมครับคนนี้เต้นมาเลยเฮ้ยคนนี้ได้นะปาว่า
เนอะ แต่ครูใส่
ดูวัยรุ่นดี
แต่ทำไมครูใส่กางเกงสีชมพูไม่เรียบร้อย
ได้แต่มันเป็นขายาวนะพี่ดี
อ่ะเอา
อ่ะให้ไปสี่แล้วกันอ๋อมีท่าเต้นด้วยดึงดังดึงดัง
หลินตัน เฮ้ยตื่นเต้น
พี่ดีจะได้เท่าไหร่
ตัน
โอ้คนนี้ได้จริงๆด้วยเห็นไหม
อ้าว
พี่ดีเหรอพี่ดีเหรออ๋อพี่ดีที่สอง อ่าเรานี้ขอป๊าแต่งตัวบ้างได้ป่ะ
โอเคได้ได้ได้ให้แบบไปเลือกตามใจเลยนะ
อ่าโอเคอ่า
ได้หนู
ต่อไปครับ
ป๊าป๊าให้หนูเลือกได้ไหม
โอ้คนที่ตัวใหญ่อ่ะ
อันนี้คืออะไร
casual casual คืออะไรอ่ะ
อ๋อเป็นคนชั่ว
ไม่ใช่คนชั่ว casual จะเป็นสไตล์หรูหราแน่เลยใช่ไหมมาสไตล์หรูหราจะเป็นต้องเป็นแบบว่า
เลือกตัว ป๊า
เฟอร์
อ่า fur แล้วก็
มีเฟอร์ต้องไปทำหน้า
ต้องแบบ
สวย
ขาวดำอ่ะ ใช่ไหมอันนี้อะไรพี่ดีเลือกให้หน่อยครับ
ไม่ไม่ใช่ขาวดำ
เอาต้องแบบขาวดำไงเรียบเรียบรูละหรูหรูไงมี
ป๊า ป๊าไปเอาปีกไปเอาปีกด้วย
เอาผมก่อนเอาผมก่อน ผมต้องดำผมยาวตรงดำ
ยาวตรงดำ
อ่า casual อ่า
รอบต่อไปหนูเอานะ
พี่ดีครับผมยาวครับตรงๆครับขอสีดำสนิท
นำสนิทมาเดี๋ยวดีเลือกให้
อ่าดูให้หน่อยครับ
มันจะไม่มี
เอาทรงเรียบๆอ่าได้จัดมาครับอ่าโอเคมีหน้าม้าไหมอ่ะอยากได้ได้แบบมีหน้าม้า
อันนี้ตรงสุดแล้ว ไม่มีนะ
ไม่มีหน้าม้าใช่ไหม
ส่วนใหญ่นะไม่มีหน้ามา
หน้าม้าไม่มีเอาหน้าหมาได้ไหมมีไหม ไหน เอาไปทำสีผม
คือดูว่าคนชั่ว
จึง เอาทำผมเลยครับ นี่ดำสนิทโอเค
นี่ฉันจะไม่เอาฉันไม่ได้นะ ฉันดูสุด
อะไร อ่ะต่อไป
ไปเอารองเท้าก่อนสิแบบ
อ่ารองเท้าเหรอรองเท้าอืมป้าไม่ยากเลยป้าคิดไว้แล้ว ถ้าแคชชวลมีแค่นี้เหรอพี่ดีรองเท้า มีแค่สี่ห้าคู่นี้เหรอ
เออ
แล้วเราเลือกสีได้ไหม
ได้
อ๋ออันนี้ละกัน
ป๊าป๊าบอกว่าลง
อ๋อสีได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาเอ่อแบบนี้ดีกว่า
คนนี้ ป๊าป๊าแค่ชั่วแค่ชั่วหมู
เนี่ยนี่แหละได้แล้วได้แล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ยหนูป๊าป๊า
มีหมวกออกกำลังกายด้วยเหรอ แคชชวลเราจะต้องเป็นแบบนี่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 เจอแล้วสะดุดตา
อุ้ย
จึง
คิดเหมือนหนูเลยจ้ะ
หรอ ไหนอ่ะแล้วเรามีกางเกงไหม <laughs> ยังไม่มีกางเกงเหรอ
ไอ้ป๊าป๊าอย่าโป๊
อ่า
อันนี้ไหม
เดี๋ยวนะเอา ชุดสีดำกางเกงสีดำอ่ะหรือกระโปรงสีดำเนี่ยพี่ดี
มันก็บอกสีดำเทคนิคคืออยู่นู่นอยู่นู่นฝั่งนู้นมีเยอะ
กระโปรงอยู่ข้างบนเหรอ
นี่ไง
นี่เหรอ
ใช่
อันนี้กระโปรงปะ
ใช่เป็นกระโปรงแล้วก็เป็นรองเท้าด้วย
อุ้ยทำไมมันเข้าไหนดูซิโอ้โหแคชชวล
ป๊าป๊าไปเลือกหน้าก่อน
ไปเลือกหน้าได้แล้วเราได้ผมละได้หน้าละไป นี้ หน้าร้ายร้าย หน้าร้ายร้า
อยู่ฝั่งนู้นเลยถ้าไร
ย อันนี้ดิอันนี้นี่ไหม
ไหน
อันนี้นี่นี่
เอาเลยเฮ้ยสวยนะ
อ๋อไหนเอ้ยร้าย
สวยอยู่นะสวยอยู่
แว่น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 ทันไหมแว่นทันไหม
อันนี้เอาแว่นนี้เลย
เออไหนพี่ดีแว่นนี่เหรอแว่นนี้ใช่ป่ะใช่ไหมพี่ดี
ใช่
ทันไหมทันหันหน้ามาดูซิ อะจึอ่ะอุ้ยไหนอ่ะทำไมไม่เห็นแว่นนะพี่ดี
อืม ได้แล้วโอ๊ยกินไอติมด้วย
เอากินไอติมด้วยเอาเอาเข้าไป
เมื่อกี้อันนี้ได้ไหม
โอ้ได้อะไรไม่รู้
ไม่ป๊าป๊าได้แว่นนั้นยังไงอุ้ย
เอาแว่นก็ไม่ได้ได้ไอติม
ได้ได้ได้แว่น
อ๋อได้แว่นด้วยได้ไอติมด้วย
ให้เท่าไหร่ ให้เต็ม
ไหนครับท่าท่าครับท่าโพสท่าให้ป๊าป๊าหน่อยครับ
เย้
อ๋อนี่โอ้โหนี่อัพยกเข่าขึ้นครับ โอ้ท่าเสียใจ ทำท่าตัวทีว้าว เย้
เว้ยคนนี้เอาเท่าไหร่ดี
คนนี้ใครอ่ะอุ้ยคนนี้สวยไหมเนี่ย
ก็สวยอยู่
แค่ชั่วไหม
แค่ชั่วอยู่นะ
แล้วทำไมเขาไม่เดินอ่ะพี่ดี
บางคนก็จะเป็นอย่างนี้
บางคนก็ไม่เดินเหรอเอ้าหายไปแล้ว
อ้าวหายตัว อ่ะไปแค่สอง
โอ้ ให้หนึ่งแหละเขาหาย คนนี้เป็นไงครับ นี่มันนางเงือก
ไม่ใช่แค่ชั่วนะ
mermaid จุ๊บ มีหมาหมาก็แบบ mermaid ด้วย
อันนี้เท่าไหร่
ให้เท่าไหร่ดิ
ให้สอง
ให้สองเหรอเอ้าทำไมมาเป็นนางเงือกทุกคนเลยอ่ะ แค่ชั่วโอ้แต่หน้าเขาได้นะหน้าเขาลาย
น่าได้ ต้องน่าร้ายเหมือนเรา
ๆโอ้โห
เอาไป เอาไปสาม
เอาสามสามชอบหน้าชอบหน้า ต่อไปคือ
ต่อไปหนูเลือกโอเคไหม
โอ้ตัวนี้ก็ ก็ดูเรียบหรูนะแต่ว่ามันสีชมพูอ่ะ
ทำไมแค่ชั่วไม่มีรองเท้า
<laughs> คนนี้เท่าไหร่อ่ะ คนนี้มัน
โอ้ได้อยู่หมวก
มันสไตล์น่ารักอ่ะป้าว่ามัน
อันแต่ อ้าว
มัน cutie อ่ะ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย เราได้ที่สาม
ทำไมคนนี้ได้สอง
คนนี้เออคนไม่ใส่รองเท้าอ่ะที่ที่สอง
ธรรมดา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 
บุคคลธรรมดาอีกแล้วธรรมดา
ธรรมดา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 ดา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 
ตัวแต่งเถอะ
ธรรมดาเอานักเรียนได้ไหม
ได้เอาจิงโจ้ไปด้วยคนธรรมดา นี่เห็นจิงโจ้อ่ะเนี่ย นี่
แป๊บนะ
นี่ นี่มีจิงโจ้
บ้าบ้าบ้า
ทำไงเอาคืนเหรอคืนยังไงอ่ะ
เอาคืนไม่ได้นะ
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรแต่น่ารักอยู่
เหรอเอ้ย
ใช่คนธรรมดาน่ารักอยู่นะ
ลูกแกะลูกแกะไม่สงสัยเราจะได้ที่ลูกแกะนี่แหละพี่ดี
ใช่ เพราะคนส่วนใหญ่เขาจะไม่เอาไง
เอออ้าวโห ได้กางเกงเอ้ยสวยเนี่ยกางเกงสวย
มาดูเสื้อกัน
ดูเสื้อกันครับเสื้อคนธรรมดา เสื้อคนธรรมดาไม่ต้องธรรมดามากก็ได้นะพี่ดีมจะไม่อันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะไม่ชนะใช่ป่ะ
คน ใช่ อันนี้ไหม
เอาได้ได้มันเข้ากัน ปึ๊บไหนเป็นไง มายัง
อ่ะ
ยังไม่มาเหรอ ต้องไปใกล้ๆเหรอพี่ดี ได้ไหมได้แล้ว เออ หรือว่าเราจะไปผมทรงนี้เลย
ต้องน้ำมัวตาสาก่อนนะ
ผมต้องสีชมพูด้วยพี่ดีเข้ากับรองเท้า
อืมแล้วก็แกะด้วย
เออใช่กระเป๋าแกะก็สีชมพู
เอาป๊าป๊า
ครับ
เอาหมวกไหม
เออเอาผมก่อนไหมแล้วเราค่อยดูว่าเราต้องใส่หมวกไหม เนาะ
อันนี้ก็มัดรวมไปข้างหลัง
โอเค อันนี้ มันรูปไปข้างหลังเหรอเออเออ เอออุ้ยน่ารัก มีเป็นผมเปียแล้วก็ผูกมัดไปด้านหลัง
เอาผมสีอะไร
ทำผมเลยแปลว่าสีชมพูไหม
ชมพู ชมพูอ่อนหรือชมพูเข้ม
ชมพูอ่อนๆมีชมพูเข้มเลยโอ้ยชมพูเข้มชมพูเข้มชมพูอ่อนหน้ามันจืดไปเออโอ้ยมันดูแปดอ่ะ
หรือจะเอาชมพูอ่อน
หนูว่าไง
ยังไงก็ได้
อ่าอ่าโอเคเอาเลย
นี่มันจะได้ไม่สละมันจะได้ซับมันจะได้ไม่ซับซ้อนไง
อืมอ่ะมีอะไรวิงวิงหน่อยไหม
วิ่งวิ่งก็ไปดูฝั่งนั้น
ใช่ ให้คนแบบว่าเห็นแล้ววิงวิงเลยอ่ะว้าวว้าว
เอามงกุฎไหมล่ะ
เออเอามงกุฎเลย
ฮะ จริงเหรอ
อะอะไรนะอะไรนั่นเป็นหัวใจวิงวิงเหมือนผีเสื้อใช่ไหมพี่ดีดีไหมพี่ดีว่า
ดี
อ๋อมีอะไรอีก
เอามาไหม
เอาหมาเอาหมาโอ้มีทั้งแก่มีทั้งหมาจัดไป
ธรรมหน้าธรรมดาเหรออันนี้ดีกว่า
อ๋อน่าธรรมดา มีอะไรอีก มีอะไรอีกมีอะไรอีก
เอาหมาใช่ไหมนี่
เอาหมา
เอาหมาหรือเอาอะไร
เอาหมาหรือเอาเฟอร์ดี ทันไหมล่ะเดี๋ยวสิบวิเก้าวิได้อะไรอะพี่ดี เจออะไรก็หยิบเลยเอาหมาเลยทั้งนั้นเจอหมาหยิบหมาเลย ได้ไหมได้โอเค หมดเวลาแล้ว ยินดีต้อนรับสู่รันเวย์ปารีสนะเรากลับมาที่ปารีสอีกแล้วนะครับ คือโพสครับโพสโอ้โหถ้าอะชื่อ
เออพี่ดีเหรอ
อะเชอ อะชื่อโอ้โหถ้าดึงไอเชือกล้างคอหมาเฮ้ยเจ้า
พี่หนูไม่เห็นพี่ดีเลย
ทำท่าตัวที
พี่ดีตรงนี้
คือชอบท่านี้ชอบชอบชอบท่านี้
เมื่อไหร่อ่ะ ยังไม่มา
ครับต่อไปนะครับ
วิ่งตามหมาเมื่อกี้ ฮะ
เฮ้ยคนนี้ก็ เป็นไงดูดีไหม
มันธรรมดาเหรอ
ก็ดูดีนะดูดูแบบว่าแต่งน้อยๆ
พี่นาย
อ่ะให้สอง
จำไม่ได้คนนี้ เอ้าคนนี้ให้เท่าไหร่ดี
เออคนนี้ไม่ได้ดูเลย ผมสีเหลืองให้สามแล้วกัน
สาม
คนนี้ปุ๊บโอ้โหท่าทางแข็งแรงบึกบึนอ้อวิ่งเอ้ยเอ้ยท่าทางแข็งแรงอ่ะเอาไงดีอ่ะ
อืมคนธรรมดาเขาจะไม่ทำผมแบบนี้กันนะ
เหรอให้เท่าไหร่ให้สามเหรอหรือสอง
สอง
อ่ะสองเอาไป ต่อไป
เอาสอง ไม่ใช่
คนนี้โอ้คนนี้ไม่ชุดเดิมป่ะ
โอ้ได้อยู่นะ
ได้ไหมดูธรรมดาดีเนาะโอเคเอาไปสี่แล้วกัน
ได้ สี่ ถ้าย้อยดีกว่าป๊าป๊าฮะ
ให้ย้อยแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวให้ย้อย
ย้อยย้อย
คนต่อไปครับคนสุดท้ายแล้วจ้า
ด็อก
วิ่งโอ้สังเกตดูว้าย ตกใจเลย
นึกว่าพี่ปอบ
กินไอไอติมด้วยจูงหมาด้วยเอาเอา
ให้เท่าไหร่ให้ให้หนึ่ง
ให้หนึ่งให้หนึ่งให้หนึ่งให้สองเหรอให้สองก็ได้
ไม่ให้ส่งแล้ว เฮ้ยมาดูกันว่าพี่จะชนะไหม
โอ้ยคนนี้เฮ้ย คนนี้ได้ที่สาม
ทำไมหนูไม่ได้นะ
เราตกรอบแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับก็สนุกสนานกันนะครับเป็นแบบเกมแต่งตัวนะแล้วก็ให้คะแนนกันเออน่ารักดีถ้าใครชอบแบบนี้นะครับก็มาเล่นกันได้นะครับป๋าอาจจะฝากลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมอ่ะคลิปนี้ไปกันก่อนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะแล้วก็กดติดตามช่องหนูดีเกมเมอร์ทีวีไว้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย